หลังจากไม่เจอคุณยายยอดตกมานานมากวันนี้ มีข้าวหมากนะฮะมาฝากด้วยจากบ้านคุณอะตอม แล้วดูนะครับ ว่าผมจะเข้าไปเจอยายได้ทั้งที่สวอปจมูกแล้วนะฮะดูนะครับ พอเดินมาถึงนะครับ จะมีจุดตรวจ ประจำบ้านนะครับรออยู่ทำอะไรเนี่ย
ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคก่อนก่อนจะไปหายาย
ทำ ต้องฉีดด้วยเหรอ
ฉีด
ฉีดเยอะเปล่า
เยอะท่วมเลยอาบเลย
เอาไงเอาไง
ป้าไม่ใส่แมส
เฮ้ยป้าใส่แมส
อะไร
ใส่แมสยัง
เดี๋ยวก็ป้าไม่ได้ไปหยิบแมส
ฉีดอะไรเนี่ย
ฉีดหมดแหละฉีดหมดแหละ
โอ้โห ดูฉีดจะก็อาบน้ำ โอ้โห
ฉีดเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
ค่ะ
แล้วยายอยู่ปะเนี่ย
อยู่
เดี๋ยว
ยายอยู่ในบ้าน
หลังจากที่ไม่ได้เจอนานนะครับ ดูนะครับ
มึงก็น่าจะใส่แมสด้วยนะ
เอาแมสมาก่อนแมสมาก่อนเอามาแมสอยู่ไหนอะ เอาป้ามาป้ามาแมสมา โอ้โหไง โรคโควิดนี่มันทำให้เจอกันยากจริงๆนะ
ยากมาก
โอ้โห อะไรนะ จะกลับแล้วเนี่ยมาหายายก่อนเนี่ยโอ้โหก็เจอเอาแมสนะครับนี่นะฮะต้องใส่แมสนะครับต้องใส่
ไม่ได้
เอ้าใครปิดไฟวะเนี่ย
ปิดเลย
อ๋อ โอเคตอนนี้เรา save ตัวเองเรียบร้อยนะครับเราจะไปพบคุณยายยอดตกนะครับ แต่ว่าให้เข้าไปข้างในเลยหรือว่าเยี่ยมข้างนอก
เขาจะออกมาหา
เยี่ยมข้างนอก
เขาจะออกมาหาน่ะ
ยาย ยาย เยี่ยมข้างนอกนะวันนี้ ไม่ได้ยินเลยเอ้ย ถ่ายให้เห็นหน่อยดิใส่เสื้อใส่เสื้อใส่แสงมาสิ
ใส่เสื้อซะก่อนแล้วก็ออกมา
ไม่ต้องอ้อมเดี๋ยวเข้าไป
ใส่เสื้อซะ
เสื้อไม่ใส่ด้วย
โอ้ยเมื่อกี้ยังไม่ใส่เลยอะตอนทำไอ้แหมขายห่อหมกใครจะซื้อสั่งเลยโอ้โหทำยังกับตัวเองทำ
ชิมห่อหมกอ่ะ
ใหญ่เป้ยเป้ยนะ โอ้โหดู โอ้เดี๋ยวรับแขก โอ้ใส่เสื้อแล้วใส่เสื้อแล้วตอนนี้ใส่เสื้อแล้ว แฮมเธอ อยู่ในใคร อยู่ในใครยาย สบายดีเปล่า
ไม่สบายอ่ะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอยู่
ก็นั่งอยู่นี่นะ
โอ้ นี่เราต้องเยี่ยมกันไกลๆนะ เอาเปล่าเขามากเนี่ย เอาเปล่าเขามาก
อะไรวะ
เขามา
เขามาเอาของมาฝากเอาเปล่า
เอาแน่
มาเอาดิ
มึงเอาไม้กูไม่ได้เหรอ
เอางี้เดี๋ยวหาไม้ยืด เดี๋ยวว่าทำไงดีวะเราต้องหาวิธีสร้างกลยุทธ์ในการส่ง นี่นะ
มึงมาแล้ว
พร้อมยัง
พร้อม
มารับดิ พร้อมยัง
พร้อมสิ
เอาไอ้นี่หลบ ส่งเข้ามา
มึงนี่
กลัวโควิดไงกลัวโควิด1 2
เดี๋ยวไปชน
3 ไปเลย
ไอ้นั่นเขา นี่ส่งเข้ามา
เขาต้องกันอย่างนี้เลยใหม่ๆเนี่ย
เอาเรายุคโควิดไงต้องอย่างนี้แหละเอามา
แล้วนี่มึงไปมึงการมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วเอาเราเข้ามาก่อนเยี่ยม1 2 เอามา
โอ้ย กว่าจะได้กินของมึง
อะไรนะ
ลำบากเหลือเกิน
เขาหมากไง
กินมาเลย
โอเคแม่
อะไร
อยู่ไกลเลยยายเป็นโควิดแน่ยายอะ
กูไม่เป็น
อะไร เป็นนะเราเป็นโควิดอะ
กูไม่ได้ไปไหนกูจะเป็นอะไร
เป็นแน่ๆ
มันแช่งกูอีก
โอเค